สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน RECU ที่รักของอาจารย์พนพทั้งหลาย ขอใส่เสื้อสีแดงเพื่อจะเตือนพวกเราว่า 21 เมษายน นะฮะสงคราม จากสงครามใต้ดิน สงครามเย็นกำลังเป็นสงครามอุ่น บนดิน โดยโดนัลด์ทรัมป์เราจะรบกันแล้ว สงครามรบกันแล้วนะครับ ทุกคนเตรียม เรือบินจะรบกันหมดแล้วนะครับ แล้ว เราจะต้องทำยังไงเดี๋ยวจะพูดเรื่องโดนัลด์ทรัมป์นะครับธรรมดาผมช่วยลงพูด วันนี้Greater Bangkok ขอบคุณอาจารย์ชาติชาติเนาะ อาจารย์ชาติชาติทำงานหนักมากแล้วถูกแซะอยู่ตลอดเวลาอดทนครับ งานยังไม่จบอาจารย์ชาติชาติ ขณะนี้พอจบครั้งแรกแล้วก็ปล่อยเขาไปหาดูว่ามันพังเพราะอะไร เกิดเพราะอะไรทุกคนก็รับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ จบแค่นั้นนะครับ เรื่องที่สองคือเตรียมตัวสำหรับคราวหน้า คือไปคุยกับกรมโยธานะครับ แล้วก็คุยกับ พรรคพวกก็เนี่ยสมาคมวิศวกรรมสถาน สถาปัตยกรรมสถาน ผู้ว่านะครับปรึกษากันว่าจะปรับปรุงนะครับ พระราชบัญญัติควบคุมอาคารยังไงสำหรับตึกสูงในอนาคต แล้วก็ใช้ผมบอกแล้ว เอาของญี่ปุ่นมาใช้ตึกสูงจะพังนะครับ อันที่สองตึกสูงเนี่ยเรากลัวไฟไหม้ไปเอากฎหมายไฟไหม้ตึกสูงของฮ่องกงมาสองอันเนี่ยแล้วมาสรุปเอาเข้าไปบอกขอใช้อันเนี้ยในการควบคุมตึกในอนาคตนะครับ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างระหว่างการก่อสร้างควบคุมเฮงซวย และหลังการก่อสร้าง ตึกสูงเนี่ยกฎหมายบอกนะครับ ผู้ดูแลตึกสูงเนี่ยจะต้องมีการ สำรวจนะครับ ตึกทุกๆปีเหมือน บัญชีอ่ะปิดบัญชีของบริษัทก็ต้องปิดบัญชีใช่ไหมตึกสูงเนี่ยนิติบุคคลอาคารชุดมีหน้าที่ จะไปสรุปความแข็งแรงของตึก ตึกสูงนะครับ ทุกอัน Public Building เพราะฉะนั้นอาจารย์ชัชชาติไปผลักดันให้ทำสามอย่าง งานส่วนหนึ่งก็อยู่ที่กรมโยธา อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่กทมกทมก็มีสำนักงาน โยธานะครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้ซะเพื่อให้ประชาชนได้ความมั่นใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าไปใช้อาคารนิติบุคคลนะชุดต้องไปสำรวจ แล้วก็ติดดอกจันอย่างที่ท่านหรือสีเอาท่านจะใช้สีแดงสีเหลืองสีเขียวก็ใช่ จะได้บอกถึงความมั่นคงจบอาจารย์ชัชชาติเรื่องที่สองซึ่งสำคัญกว่าคือประเทศชาติ ขณะนี้นายกอุ๊งอิ๊งกำลังแต่งตั้ง พี่ชายสองคน ไปเป็นตัวแทนในการเริ่มเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์ หลายคนพูดว่า put the right man to the right job ไปดูคุณสุทธิชัยหยุ่นคอมเมนต์ สองท่านนี้เป็นคนเก่งนะ อาจจะไม่เหมาะกับงานนี้ อาจจะไม่เหมาะกับงานนี้ put the right man ถ้าเราเป็นนายกนะครับ ต้องใช้คนเก่งให้ถูกกับงานนะครับ คนนี้คนเก่งใช้ผิดกับงานไม่ได้ประโยชน์นะครับ งานอันนี้ไม่ใช่อะไรครับ งานอันนี้เป็นเรื่องของ Bilateral meeting อเมริกากับเรา เรื่องเดียวครับ ไม่ใช่ไปขอลด ภาษีไอ้นั่นทีหลังครับ ปัญหาเริ่มต้นอยู่ตรงไหนไปถามคนผู้รู้ที่ทุกคนพูดว่ามันเรื่องของการ trade มัน imbalance นะครับ ก็เริ่มต้นอย่างนี้ trade imbalance คือเราได้เปรียบอเมริกาในเรื่องดุลการค้า อยู่ตรงนี้ครับ ไอ้เรื่อง อะไรภาษีไอ้ percentage มาทีหลัง หลายคนก็บอก โดนัลด์ทรัมป์ลดภาษีไปศูนย์ดุลการค้าก็ยังสูง นะครับ ไม่จริงครับเพราะนั้น จับประเด็นให้ถูกนะครับ สาเหตุของมันคือดุลการค้า แล้วก็ put the right man to the right job อาจจะไม่คุณนุ้มสิงห์ไปบอก ท่านนายกสทรอยู่ใต้ดินนะท่านไม่รู้จักคนอื่นแล้วครับ ลูกน้องท่าน ท่านไปคุยกับ WTO สิครับ ประธาน WTO เป็นคนไทยนะครับ เกษียณแล้วแต่เอาเข้าไป มันจะได้หน้าได้ตา คนนั้นเป็นใครครับ คุณศุภชัยพานิชภักดิ์ไปดูสิครับ นั่นก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลย เอาเข้าไปด้วย โดนัลด์ทรัมป์จะได้เกรงใจ ส่วนสองพี่ชายก็เอาตามเข้าไปนะครับ มันจะได้ put the right man to the right job แล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขกหัวทุกคนแล้วครับ ดูถูกคนอื่นใช้ภาษาหยาบคายนะครับ come to kiss my ass เนี่ย คนอเมริกา จำไว้นะครับ หยาบคายเอาเปรียบคนอื่นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ ท่านจะไปเจอคนเนี้ยท่านทนได้เหรอ นะครับ ท่านต้องสู้ได้คนอีกคนที่จะต่อกรได้คือส่งโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ไปด้วย โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ก็อยู่อเมริกา โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ก็อยู่ในประเทศไทยอยู่ใต้ดินขึ้นมาซะสทรนะครับ เรื่องสำคัญเงี้ยมาไม่ขึ้นมาพูด เรื่องไม่สำคัญแล้วโอ้พูดอะไรก็ไม่รู้ ท่านมีความเห็นยังไงเรื่องนี้ ให้ สื่อมวลชนเชิญสทร ไปทำการ interview ซะนะครับ กรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์เนี่ยช่วยนะครับ บอกครับขึ้นมาพูดซะ นะครับ เราจะได้รู้ขณะนี้ประชาชนยังไม่รู้ปัญหาของอเมริกากับเราอยู่ไหน ทุกคนบอกมันขึ้นภาษีตรงนั้นไม่ใช่ ตรงนั้นมันปลายเหตุ ต้นเหตุมันคือ imbalance trade ง่ายทีเดียว เราซื้อเขากับเราขายเขาให้มันเท่ากันเป๊ะ ปัญหาไม่มีแล้ว นะครับ ไปแก้ตรงนั้น แก้ไม่ได้ก็ใช้ อะไรครับ ใช้การออก นะฮะโควต้า ไม่ให้ส่งออกเกินโควต้านี้ก็จบแล้ว นะครับฝากท่านว่า put the right man to the right place ไม่ฟังคุณสุทธิยาอยู่พูดนะครับ ไปดูสิ ท่านเลือกคนผิดนะครับ ไปเจรจาให้ประเทศชาติเนี่ยไม่เขาไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ คนผิดแบบเขาไม่ควรจะไปเจรจา ให้คนอื่นที่เหมาะสมกับไปเจรจาฝากไว้นะครับ ประเทศชาติและคุณอุ๊งอิ๊งหมดเวลาแล้วครับ ถอดหมวกเดินลงมาได้แล้วครับนะครับ แล้วก็ปล่อยทุกคนเขาว่ากันไป ส่วนเรื่องอเมริกาเนี่ยดูสิครับ ทูตไทยประจำอเมริกาก็มี ทูตไทยประจำ UN ก็มี ถ้าท่านผู้ว่า WTA ก็มีโอ้คนไทยอยู่ในนี้เยอะ เอาคุณสุพินสุรินทร์พิศสุวรรณไปใน UN คราวนี้ท่านเสียแล้วก็เอาเบอร์2ไปสุดอาจารย์สุทธิเกียรติเสถียรไทย คนกลุ่มนี้นะฮะเป็นคนกลุ่มที่มี caliber ที่จะไปเลยของท่านพิชัยท่านเก่งครับ แต่เลือกใช้ให้ถูกต้องถูกเวลานะครับ Put the right man to the right job at the right time ทุกคนความเห็นบอกว่าสองคนเนี่ยเป็นคนเก่งแต่ไม่ the right man to the right job to the right time ขอโทษคุณพิชัยสองคนนี้ด้วย ท่านเก่งครับผมก็รู้ ท่านเก่งคนหนึ่งเก่งเรื่อง การค้าขายเพชรพลอย อีกคนหนึ่งเก่งเรื่องการเงิน เก่งเรื่องหุ้น เลือกท่านหน่อยนึงครับนะครับ วันนี้ขอให้ประเทศชาติโชคดี คุณอุ๊งอิ๊งครับขีดเส้นใต้ put the right man to the right job บอกประชาชนด้วย ก่อนจะไปให้เขามาคุยกับประชาชนผ่านคุณกรรมกรข่าวนะครับ ทุกคนจะรอฟังที่นี่ครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วถึงเวลาแล้วจะต้องถอดหัวโขนครับ ลงมาครับ ขอให้ประเทศชาติโชคดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ